ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น
สวัสดีพี่น้องสวัสดีภาษาไทย สบายดีภาษาลาวพี่น้อง
ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อนสาละวันเอ้ย
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีภาษาไทย สบายดีภาษาลาว บ่ได้พ้อข้อยหลายเดือนแล้ว สบายดีอยู่บ่ ไปถูกเขาเบียดมา ยังอยู่สภาพเก่าบ่ ไม่ถ่ายไว้อะ
ก็ถ่ายไว้
เธอก็ถ่ายไว้ดิ
ไม่เอาถ่ายไว้ทำไม
เนี่ย เรียบร้อย เอาเข้าศูนย์อีก อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนบ่นี่
เปลี่ยนมาสี่อย่างเปลี่ยน
คือเว้าม่วนแท้ คือเว้าม่วนแท้ ฮะ คือเว้าม่วนแท้ <laughs> สวัสดีแม่
สวัสดีครับพี่น้อง
เอาเป็นหยัง
บ่ละ
ถอดหน้ากากออกดู
บ่
เป็นหยังคือเว้าม่วนแท้เมื่อกี้คือจะวากวากวากอยู่
วางอีหยังไม่ได้วางอย่างไรเลย
ถอดหน้ากากออกดู
บ่
เอาความจริงมาบอกกันดู
บ่ วันนี้ ไปซ่อมรถ
<laughs> รถเป็นหยัง
ไปซูนกันมา
ซูนอยู่ไส
ซูนอยู่ปากพังทางมันก็ดี
ติ เอาเข้าอู่ เอ้ย เอาเข้าศูนย์บ่
เบิ่งก่อน เขาไปเยี่ยมเขาศูนย์เหรอ
โอ้ยเนาะ ชีวิต เอากระจก ไปพี่น้อง ถอดหน้ากาก
โอ้ถอดอีหยัง
รถก็บ่ได้ล้าง เข้าศูนย์อีกแล้วพี่น้อง มีแต่แนว ศูนย์โตโยต้า แม่นบ่
ศูนย์โตโยต้า
ประมาณเกือบเดือนพู้นบ่
เกือบเดือน
เกือบเดือน
ก็ต้องไปถามเขาเบิ่ง
ต้องไปให้ศูนย์ประเมินเบิ่งว่าจักมื้อ สุยตึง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  มันบ่เป็นหยังอยู่รถมันบ่เป็นหยังแต่มันเสียเวลาเฮานี่แหละ แต่ ประกันจ่ายแม่นบ่
เนี่ยประกันใจบ่
ประกันจ่ายเบิด
เขาผิดเนาะ
เฮาต่างคนต่างชะลอนะแต่เขาฟ้าวแหมเบียดออกไปตึ้งตึ้งตึ้งเลย
เขามาเบิ่งด้านซ้ายเขาเบิ่งแต่ด้านขวา
กะหั้นแหละกะต่างคนต่างชะลอสิออกเส้นตรงแม่นบ่
แม่น
ออกจากหน้าซอยเลยสิแล่นเข้าเส้นตรงบัดนี้เขาเบิ่งแต่เส้นตรงด้านขวามือ บัดนี้เขาพัดบ่เบิ่งรถเฮาเฮาก็ชะลออยู่ มันกลางคืนนำหั้นแหละหกล้อ สุยตึ้ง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 ไปเลย ในใจตอนนั้นคิดว่าไปเบิดได้เบื้องน่ะเบื้องขวา
มันถอยบ่ทันแล้วมันลูดไปแล้ว
มันก็ต้องทำใจเฮ็ดงานสายนี่เผื่อใจไว้
ทางที่ดีให้มันเลี้ยวก่อนอย่าเข้าไปใกล้มันเถอะน่ะจำไว้
เอาก็ต่างคนต่างแบบว่า
ก็ต่างว่าที่ออกกันละ
ต่างเนี่ยต่างคนต่างสิชะลอออกอะ
ก็คิดว่า
แต่เฮาผัด
มัน ที่ตรงไปเนาะมันบ่คิดว่ามันที่หักขึ้นมาเลนนี่เนาะ ถ้ามันตรงไปเลยน่ะ มันก็พ้นบ่มีปัญหาเลย นี่มัน ไปแล้วครึ่งลำมันหักย้อนกลับขึ้นมาท้ายมันก็บ่พ้นเนาะ ท้ายมันมาหลุดเฮาเบิดเนาะครึ่งลำมาหลุดเฮา
หกล้อ ก็ต้องเสียเวลาไปหาศูนย์หาอู่อีก มันขี่ได้อยู่รถอะมันขับได้แต่ว่ามันเฮาก็ต้องอยากเฮ็ดให้มันแล้วเทื่อเดียวโลด มีแต่ศูนย์พี่น้องอยู่
ลุกขึ้นสารวันลุกขึ้น ลุกขึ้นแล้วสิขอเส้นฟ้อนต่อเส้นแม่เส้นพ่อนี่มาห่วมน้ำกันสารวันเลย จังมา
นี่เด้
พี่สวัสดีครับผมจะมาถาม
ครับผม คุณลูกค้ามาติดต่อหน่อยครับ
เกี่ยวกับซ่อมรถนะครับ
อ๋อคุณลูกค้าจะมาสอบถามเรื่องซ่อมรถป่ะ
ครับ
จะเข้าซ่อมเลยก็ได้นะครับหรือว่า
ไม่จะถามดูก่อนว่าจะใช้เวลากี่วันครับ
อ๋อ
วันนี้รถผมต้องใช้งานไง
อ๋องั้นเดี๋ยวคุณลูกค้าเลี้ยวเข้าไปจอดตรงที่รถเก๋งรถกระบะนะเข้าตรงนั้นก็ได้ครับผม
ครับแล้วไปถามตรงไหนครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมีช่างอยู่ตรงนั้นเราสอบถามก็ได้ครับ
โอ้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ศูนย์โตโยต้า เบิ่งว่าเขาเจ้าสิเอารถ อันนี้บ่เรามาซ่อม ประกัน
ผมมาติดต่อซ่อม
มีหลายแผนกอยู่พี่น้อง ไปจอดอีกหม้องหนึ่งบ่
เดี๋ยวมาถาม
โตโยต้า น่าสิรับอยู่ พอเข้าศูนย์เขาเจ้าเบิ่งในรายละเอียด เขาเจ้าเลยบอกว่า ต้องเสียค่าส่วนต่างเองทุกอย่าง นอกเหนือจากประกันรับผิดชอบ ก็เลยต้องเอามาเอาเข้าอู่บัดนี้ แม่นบ่ เป็นจั่งใดเอาเข้าอู่
อืม พอละ
อันนี้เอามาตากไว้ก่อน
งามมันที่เขา
อะไรมาพู้นแหละเขาเจ้าอู่เขาเจ้าสิโทรบอก แต่ว่าเอารถออกมา เอามาไว้ก่อน รถเรามันของแท้เบิดเนาะ บัดนี้พอเอาเข้าอู่อะ ทางประกันเขาเจ้าก็สั่งของเทียบให้ แต่ทางอู่เขาเจ้าก็บ่อยากแนะนำ ให้เอาอันใดที่มันอันนี้ได้ก็ บ่อยากเปลี่ยนให้เขาเจ้าก็สิเฮ็ดให้มันคือเก่าทุกอย่างเขาเจ้าว่า คือฝาท้ายอะ เปลี่ยนมาแล้วก็ฉีกบัดนี้บ่ฮอดเดือนแหม ฉีกเสย ไป เอา มา ประมาณนี้แหละพี่น้อง ชีวิต บ่ได้พ้อข้อยโดนเป็นจั่งใดน้อยังคิดฮอดข้อยคือเก่าบ่ คิดฮอดกันแหน่เด้อ ฝากเป็นแรงเอิกแรงใจให้ผู้ข้าคือเก่าแหน่เด้อข้าน้อย ปะปะ บ่ค่อยมีเวลาพี่น้อง เฮ็ดงาน ห่วย ไป มาจอดไว้โรงรถ บ้านก็บ่มีหม้องจอด ไปไปมาเอาของนี่ เอาของออกมา เซาปวดหัวแล้วบ่ กินยาพาราไป2 เม็ดบ่ทันเซาบ่ เข้าบ้านแล้วพี่น้อง เข้าบ้านแล้วบัดนี้ ผมข้อย ขอบคุณภาษาไทย ขอบใจภาษาลาวเด้อ ขะน้อยข้อย Happy ลาวใต้ไทสาละวัน ฝากเป็นแฮงเอิกแฮงใจให้ข้อยแหน่ สวัสดีครับแหน่
สวัสดีครับ
ฝากแหน่ ฝากข้อยแหน่ เอา
ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น ลุกขึ้นแล้วสิขอเชิญฟ้อนต่อเชิญแม่เชิญพ่อนี่มาห่วมน้ำกันสาละวันเออ
ไปแล้วพี่น้องขอบคุณอีหลี
จังมา